ท่านเนี่ยอยู่การเมืองมานานแล้วท่านเองก็มีส่วนในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองครั้งแรกอย่างปี 2540 ในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวจำได้หรอกชื่ออะไรนะ
จิตจิตจิต
ฮะ
จิตไง
ในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญ 2540 แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอะไรมันทำให้เกิดปัญหาในบ้านเมืองคะ
ไอ้จิต เออ อะไรนะ
หลังจากแก้รัฐธรรมนูญปี 2540 และคิดว่ามีการปฏิรูปการเมืองแล้ว
ก็ความขัดแย้งมาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใครเป็นคนสร้างความขัดแย้งคะท่าน
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับ
ตอนนั้นเนี่ยพันตำรวจโททักษิณได้บริหารงานตามรัฐธรรมนูญมาตราตามรัฐธรรมนูญปี 40 ไหมคะ
หนูอย่าถามอย่างนี้สิ ถามแบบ ถามแบบไปด้วยกันได้หน่อย
ถ้าท่านไม่ได้ยึดอยู่ที่ปัญหาหลักแล้วท่านจะแก้ปัญหาได้หรอคะ
ปัญหาหลักอะไรนะ
ปัญหาหลักตรงนี้วันนี้เนี่ยที่ถ้าท่านบอกว่าจะต้องปฏิรูปการเมืองอยู่ตรงไหนคะ
อ้าวคือผมอยากอย่างนี้นะ อย่างที่โทนี่แบร์มาพูดเนี่ยนะปัญหาข้อขัดแย้งมันก็มีอยู่ ไม่ว่าประเทศไทยประเทศอื่นก็มีเยอะแยะมากมายแก่กองโน่นไม่ว่าอเมริกาอังกฤษก็มีทั้งหมดทีนี้เราจะหยุดตรงนี้ได้ไหมไปดูอนาคตเราจะทำยังไงเรื่องปฏิรูปประเทศไทยให้เกิดผลดีกับลูกหลานด้วยกันเราจะไม่พูดเรื่องปัจจุบันไม่พูดเรื่องอดีตที่ผ่านมา
ไม่พูดอดีตไม่พูดปัจจุบันแล้วจะไปอนาคตได้ยังไง
เอาถ้าร่วมมือกันก็ไปก็ได้ต้องร่วมมือกัน
ท่านหมายถึงว่าทุกอย่างลืมกันไปฆ่าก็ไม่เป็นไรเผาก็ไม่เป็นไร และโกงก็ไม่เป็นไรอะค่ะ
ไอ้หนู คุณแรงไปแล้วเนี่ยคุณแรงไปแล้วอย่า
ท่านคะแล้วในส่วน
ผมไม่ตอบคุณไม่ตอบคุณ ไม่พูดครับไม่พูดครับ
ของ อดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ยก็บอกว่าแนะนำว่าในส่วนของปัญหาเมืองไทยเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ มีปัญหา
นี่เรา
อยู่ช่อง 7ค่ะ
จำได้คุณแบบนี้ทุกทีแหละ
ท่านคะในส่วนของทาง อดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ย โคฟี่อานันต์เนี่ยก็แนะนำว่าปัญหาเมืองไทยไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรแค่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ย พิจารณาสองเรื่องคือจะเห็นแก่ตัวเองหรือเห็นแก่ประเทศชาติท่านมองยังไงคะ
ผมไม่มีความเห็นครับ
แล้วท่านคิดว่าอะไรคือปัญหาในขณะนี้ถ้างั้น
เอาปัญหาความขัดแย้งก็ได้ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันแต่ไม่ต้องการให้เกิดการแตกแยก
จะไม่
แล้วอะไร คือต้นเหตุที่ทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกันล่ะคะ
<laughs>
จะไม่แก้ที่ต้นตอหน่อยนะฮะเพราะว่าหลายฝ่ายบอกว่าต้นตอเนี่ยอยู่ที่อดีตนายกทักษิณ
ไม่ทราบผมไม่ทราบ
ท่านไม่คิดว่าคุณทักษิณนี่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งในขณะนี้หรอ
ไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบ
ท่านแค่ในขณะนี้เนี่ยในขณะที่ท่านบอกว่าอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยแต่รัฐบาลกำลังเป็นคนสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่า
ไม่ทราบ
ถ้าท่านไม่ทราบแล้วท่านจะมาประสานทำให้เกิดสภาปฏิรูปการเมืองได้ยังไงอะคะ
แต่คุณ ก็มันเรื่องของผมเนี่ยเรื่องผมของผู้ประสานงานเนี่ยใช่ไหม ผมพยายามที่จะพูดจาคุยกันให้ทุกฝ่ายให้เข้าใจ
และ
ซึ่งกันและกันรายละเอียดคงตอบพวกคุณไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ตั้งต้นที่ความจริงแล้วเริ่มต้นแก้ที่ต้นตอเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ยังไงคะ
อะไรนะ
ถ้าไม่เริ่มต้นที่ความจริงก่อนและเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ต้นตอจะแก้ปัญหาได้ยังไง
ก็ต้องค่อยๆแก้ไปสิทำความเข้าใจกันสิใช่ไหมล่ะ
ร่วมใจยังไงอะคะ
ทำความเข้าใจกัน
ให้ใครทำความเข้าใจกับใครคะ
ก็พวกเราทั้งหลายคุณเองด้วยเหมือนกันคุณต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน
หนูเรียนถามท่านว่าคุณทักษิณเนี่ยทำผิดไหมคะ
อะไรนะ
คุณทักษิณทำผิดไหมคะ
ผิดอะไรล่ะ
ทำผิดกฎหมายไหมคะที่ศาลฎีกาตัดสินจำคุก2 ปี
ก็เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจะว่ายังไงอ่ะเขาพูดมาอย่างนี้อ่ะแล้วคุณจะว่าไง
ศาลฎีกาในความเห็นของท่านก็คิดว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณหรอคะ
อ้าวไม่ใช่อย่างผมเองอ่ะพรรคชาติไทยเนี่ยถูกเว้นวรรคตั้ง5 ปีจุดนะและเป็นธรรมหรือเปล่าถามที่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งตอนที่ท่าน
เนี่ย คุณก็อ้างอยู่รัฐธรรมนูญเนี่ย
ลงเลือกตั้ง ซึ่งตอนท่านลงเลือกตั้งเนี่ยกติกานี้มันก็มีอยู่แล้วนี่คะ
ไม่ไหวไปอย่างนี้ไม่ไหวเฮ้ย
ไม่ตอบได้
ท่านและที่ท่านบอกว่าท่านรับจะไปพูดคุย
ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าท่านไม่ยอมรับกติกาตามรัฐธรรมนูญ
ท่านรับจะไปพูดคุยเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ยค่ะท่านหมายถึงว่าจะไปพูดคุยกับ ทางรัฐบาลซึ่งเป็นเสียงข้างมากนะคะ
อ๋อไม่ใช่จะดูเรื่องมาตรา3ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ คือ
ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
อาจจะมีการถอนหรือปรับหรือยังไงคะ
ไม่ทราบขอมีอะไร
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นกรรมาธิการนะคะ
ใช่มันสามารถแปรยติได้ แปรยติให้ชัดเจนขึ้นได้
แปรยติแต่ว่าหมายถึงว่า
หลายๆเรื่องที่เป็นห่วงหลายเรื่องที่เป็นห่วงนะสามารถแปรยติได้
เสียงสนับสนุน แต่เราต้องอาศัยเสียงจากพรรคร่วมด้วยกันตรงนี้
ก็ต้องความเข้าใจกันอยู่นะ ว่าอันนี้คุณจะแก้อย่างนี้คุณจะเพิ่มเติมอย่างนี้เพราะมาตรา3บางทีมันยังไม่ชัดเจน
ตรงนี้ความเป็นไปได้ที่จะให้มีการถอนออกก่อนเป็นไปได้ไหม
ใช่ไหม มันคงลำบากนะ
ท่านบอกว่าท่านเป็นนักการเมืองมาค่อนข้างนาน แล้วก็มีประสบการณ์มาอย่างโชกโชนเนี่ยในส่วนช่วงชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยท่านคิดว่าจะทำอะไรยังไงเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยดีขึ้นกว่านี้
ก็กำลังทำอยู่ขณะนี้ไง กำลังทำขณะนี้
ที่ท่านทำอยู่ท่านคิดว่าปัจจัยอะไรจะทำให้มันดีขึ้น ที่กำลังทำอยู่
มันต้องหามันต้องพยายามหาเหตุผลให้เรื่อยๆไปตลอดมึง
แล้วท่านหาเหตุผลเจอหรือยังคะ
ว่าพยายามจะเป็นยังไง <laughs> แหมนี่
ท่านหาเหตุผลเจอหรือยังคะ
ผมไม่ตอบคุณแล้วไม่ ผมไม่ตอบคุณครับนะ คุณตอบแบบหาเรื่องไม่ตอบแล้ว